โครงการขับเคลื่อนการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ป่วยยาเสพติด โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน CBTx ชุมชนล้อมรัก อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ <coughs> ผมนายนิกรพิลึกเรืองเดชนายอำเภอท่าตะโก ในฐานะ ประธานศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดของอำเภอท่าตะโกนะครับ การดำเนินงาน ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของอำเภอท่าตะโก ท่านทุกท่านก็คงทราบดีนะครับว่าอำเภอท่าตะโกนะครับมีทั้งหมด สิบตำบล หนึ่งร้อยสิบสองหมู่บ้านนะครับซึ่งหมู่บ้านใน อำเภอท่าตะโกนะครับ การดำเนินงานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ทุกท่านก็คงทราบนะครับว่ายาเสพติดเนี่ยมัน ถือว่าเป็นนโยบายเป็น นโยบายและก็วาระแห่งชาติในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในทุกพื้นที่ทุกชุมชนของอำเภอท่าตะโกนะครับ ในฐานะที่ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ ในการดำเนินงานเป็นระยะนะครับไม่ว่าจะเป็นระยะเร่งด่วนระยะ ปานกลางหรือระยะระยะยาว
ที่ผ่านมาเราพบปัญหาว่าการดูแลผู้ป่วยยาเสพติดของสาธารณสุขเนี่ยหลังการบำบัดและส่งกลับไปที่ชุมชนแล้ว พบปัญหาว่ามีผู้ป่วยยาเสพติดจำนวนหนึ่งที่กลับมาใช้ซ้ำนะครับ ดังนั้น โครงการ CBTx ชุมชนล้อมรักเนี่ย จะมีส่วนเติมเต็มโดยการปรับสภาพแวดล้อม และผู้คนในชุมชนเพื่อให้เห็นความสัมพันธ์ของการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ป่วยยาเสพติดนะครับโดยกระบวนการจะประกอบไปด้วยสามขั้นตอนหลักก็คือขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเรื่องของการค้นหาและคัดกรองในชุมชนตรงนี้จะนำผู้ป่วยที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยมาเข้ารับการคัดกรองโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขโรงพยาบาลและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลก็จะมีหน้าที่ตรงนี้ในการคัดกรองว่าผู้ป่วยที่ใช้ยาเสพติดเนี่ยเป็นกลุ่มใดนะครับโดยจะแบ่งเป็นกลุ่มหนึ่งผู้ใช้สองผู้เสพสามผู้ติดในกลุ่มของผู้ติดจะมีการคัดกรองว่ามีอาการทางจิตร่วมด้วยหรือไม่ถ้ามีอาการทางจิตร่วมด้วยเราจะถือว่าเป็น ผู้ป่วยยาเสพติดสีส้มและสีแดงนะครับสองสองสีนี้ก็จะส่งถูกส่งเข้าไปที่โรงพยาบาลเพื่อทำการบำบัดรักษาตามขั้นตอนต่อไป ส่วนสีเขียวและสีเหลือง จัดว่าไม่มีอาการทางจิตนะครับ ตรงนี้จะถูกส่งไปที่กระบวนการของชุมชนล้อมรักหรือว่า CBTx นะครับ ซึ่งส่วนนี้ก็จะมีการดูแลของหลายภาคส่วนในอำเภอนะครับ
อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ พบว่ายังมีการระบาด ของยาเสพติดเป็นจำนวนมาก เนื่องจากอำเภอท่าตะโก เป็นรอยติดต่อของหลายอำเภอ และมีเส้นทางการดำเนินงานผ่านไปหลายจังหวัด สำนักงานสาธารณสุขอำเภอท่าตะโก จึงได้จัดทำโครงการ บำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด หรือที่เรียกว่า CBTx ขึ้น ในอำเภอท่าตะโกจำนวนสองตำบล คือตำบลหนองหลวง และตำบลทำนบ ซึ่งผลจากการดำเนินงาน ได้นำ ผู้เสพยาเสพติดเข้ากระบวนการบำบัดรักษาฟื้นฟู ซึ่งสาธารณสุขอำเภอท่าตะโกหวังเป็นอย่างยิ่งว่า หลังจากเสร็จสิ้นโครงการแล้ว ผู้ป่วยยาเสพติด จะสามารถกลับมาดำรงชีวิต ได้อย่างมีปกติสุข
ตำบลทำนบนั้นได้มีโครงการ ฟื้นฟูบำบัดของ พี่น้อง ประชาชนในพื้นที่ตำบลโดย ระบบใช้ชุมชน ล้อมรัก CBTx นะครับของอำเภอท่าตะโกนะครับโดย พี่น้องชุมชนในตำบลนั้นเราได้ช่วยกัน ดูแลเพื่อช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ เสพยาเสพติด เพื่อที่จะให้ดำรงชีวิตอยู่กับชุมชนได้อย่าง สมบูรณ์แบบ นะครับ
สวัสดีครับ ผมนายประสิทธิ์สินพรหมตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านทำนบ ในฐานะศูนย์คัดกรองระดับตำบล ได้ประเมิน พฤติกรรมความก้าวร้าวรุนแรง และก็พฤติกรรมการใช้สารเสพติดของ ผู้ป่วยยาเสพติด เพื่อที่จะได้นำเข้าบำบัด ได้อย่างเหมาะสมตามสภาพของบุคคล ซึ่งถ้าหากพบว่าผู้ป่วยที่ใช้สารเสพติด มีความก้าวร้าวรุนแรง หรือมีปัญหาทางจิต ก็จะได้นำตัวส่งเข้ารับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลท่าตะโกนะครับ แต่หากว่าไม่พบอาการดังกล่าว ทางศูนย์คัดกรองของเราก็จะได้นำผู้ป่วยที่ใช้สารเสพติดเข้าสู่กระบวนการ CBTx ตำบล ซึ่ง ก็คือ การใช้ ชุมชนเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการบำบัด ในการนี้ก็คือเราได้ตั้งทีมกัลยาณมิตรหรือ บุคคลที่ประกอบไปด้วยญาติอสมผู้นำนะครับซึ่งเป็นชุมชนใกล้ตัวของผู้ป่วยที่ใช้สารเสพติดในการช่วยเหลือบำบัดทุกขั้นตอนการบำบัด ซึ่งจะจะได้แต่ตั้งแต่ระยะการบำบัดจนถึงระยะการฟื้นฟู เพื่อคืนสภาพสู่สังคม อย่างต่อเนื่อง แล้ว ในการนี้ถ้า จะเกิดความสำเร็จได้เราก็จะต้องมีหน่วยงานอื่นที่จะเข้ามาร่วม ร่วมมือกันแก้ไขปัญหานี้ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐเองหรือว่าทางเอกชนซึ่งก็ได้แก่ทางสถานีตำรวจภูธรอำเภอท่าตะโกหรือทางกลุ่มผู้นำชุมชนในท้องถิ่น
ในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลทำนบเองก็ได้ดำเนินการและการสนับสนุน ในการบำบัดในครั้งนี้นะครับ ในด้านการศึกษา ในด้านอาชีพนะครับ และก็ในด้านเงินสงเคราะห์ต่างๆ ที่จะทำให้ผู้ที่เข้าบำบัดนะครับ มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับสำหรับผู้ที่ผ่านการบำบัดในครั้งนี้นะครับ ก็ทางองค์การบริหารส่วนตำบลทำนบเอง ก็ได้ประสานในด้าน การทำอาชีพนะครับ ในการใช้ชีวิตดำรงชีวิตในต่อไปข้างหน้านะครับสำหรับการประสานกับผู้ประกอบการต่างๆนะครับ ในตำบลเองหรือว่าสถานที่ต่างๆ ที่ให้รับที่จะรับผู้ที่ผ่านการบำบัดในครั้งนี้ เพื่อที่จะให้ ผู้ที่ผ่านการบำบัดในครั้งนี้ ได้เข้าทำงานในสถานที่ประกอบการต่างๆนะครับ เพื่อ ทำให้ชีวิตได้ดีตลอด การ ที่เขาดำรงชีวิตในครั้งนี้นะครับ
ตอนนี้นะครับในชุมชนของเรานะครับ ก็ได้จัดตั้งนะครับเรียกว่าภาคีของชุมชนนะครับ ก็จะมีทั้งหมู่บ้านกรรมการหมู่บ้าน แล้วก็มูลนิธิกู้ภัยนะครับ ที่รวมตัวกันนะครับ เพื่อ มองถึงปัญหาที่เยาวชนนะครับ ไม่มี กิจกรรมทำในชุมชนนะครับ ก็ตอนนี้เราก็เริ่มเดิน ดำเนินการนะครับ ชักชวน เด็กๆในในชุมชนของเรานะครับ เข้ามาร่วมกิจกรรมเช่นมูลนิธิกู้ภัยของเรานะครับ แล้วก็มีจะมีต่อไปก็มีการจัดแข่งกีฬาเพื่อ ให้เด็กๆนะครับ ไม่มีเวลาว่าง ไปทำในสิ่งที่มันไม่มีประโยชน์นะครับ เพื่อให้เขาตระหนักถึงคุณค่าของตัวเองนะครับ เช่นมาอยู่ในมูลนิธิกู้ภัยของเรานะครับ ก็จะได้การทำงานนะครับ ช่วยเหลือผู้อื่น ตอนนี้เขาจะได้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ามีประโยชน์ให้สังคมนะครับ และก็จะได้รับการยอมรับในสังคมในหมู่บ้านด้วยครับ
ตำบลทำนบ ชุมชนล้อมรัก มุ่งมั่นพัฒนาการปฏิบัติงาน เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน ในการดูแลช่วยเหลือผู้เสพยาเสพติด และพัฒนาคุณภาพชีวิต คืนคุณค่าและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ให้โอกาส ผู้ผ่านการบำบัดใช้ชีวิตในสังคมได้ตามปกติ ชุมชนมีความปลอดภัยจากปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืนต่อไป